การฝากเงินผ่านระบบ AutoPeer
ข้อดีของการใช้งาน AutoPeer
บริการฝากถอนไม่ผ่านบัญชีกลาง ตัวแทนไม่ต้องเอาบัญชีมารับเงินถอนเงิน สามารถทำธุรกิจได้เลยโดยไม่ต้องมีบัญชี
ปลอดภัยทุกการทำธุรกรรม
ฝากสะดวก ถอนสบาย ภายในเวลา 5 นาที มีระบบ support 24 ชั่วโมง
มี Open API ให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการนำระบบไปต่อยอด หรือปรับแต่งให้เข้ากับการใช้งานของผู้ใช้งาน
เลือกเมนูฝาก
เลือกเมนูแคชเชียร์
เลือกช่องทางการฝากเงินผ่าน AutoPeer
ระบบจะขึ้นคำแนะนำการใช้งาน AutoPeer โดยจะอธิบายขั้นตอนการใช้งาน และมีคำถามก่อนการใช้งาน ระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝาก
ระบบจะทำการจับคู่ฝากภายใน 1 นาที ท่านสามารถสแกน QR Code ที่ระบบแสดง หรือกดคัดลอกเลขบัญชีเพื่อโอนเงิน
จากนั้นทำการอัปโหลดสลิป เสร็จแล้วกดปุ่มยืนยัน เครดิตจะถูกเพิ่มเข้ากระเป๋าท่านทันที
จากนั้นเชิญท่านเข้าเล่นได้เลย